ทำไมเขาบอกว่าทำไมถึงชอบฝันถึงคนที่ไม่รู้จักหรือไม่เคยเห็นหน้าไงครับหลวงตาคือฝันเกือบทุกวันเลยใครก็ไม่รู้นะครับ
มันไม่ใช่ไม่รู้จัก ถ้ามันไม่รู้จักมันจะฝันได้ยังไงตู้
อืม
บันทึกไว้ในอดีตนู่นน่ะญาติทั้งนั้นคนรู้จักกันทั้งนั้นแหละ
ครับ
เขามีความทุกข์ หรือเขามีความสุข พวกนี้จะ เห็นเรา เราฝันได้ยังไง เพราะเราสวดมนต์ไง
อ๋อใช่ครับ
พุทธมนต์เราสวดเนี่ย มันไปไหนรู้เปล่า เนี่ยคนไม่รู้อ่ะ มันไปตามรูปลักษณ์ของปู่ มันไปตามรูปลักษณ์ทั่วโลกธาตุเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่พื้นโลกอย่างเดียวนะ ทุก ทุกภพทุกภูมิในโลกธาตุเนี่ย ไม่มีใครไม่สวดมนต์หรอก หมายถึงอายุของเขา เขาเป็นนามธรรมไม่มีรูป
อืม
เข้าใจไหมตุ๊
ครับ
เข้าใจยิ่งสวดพร้อมกันขึ้นพร้อมกันเนี่ย
มันก็สว่างมาก
สะเทือนไหม
ครับ
สะเทือนนะ อยากจะให้เข้าใจว่าสวดมนต์นะมีประโยชน์อะไรกันเอง มีปัญหาอย่างเดียวสวดแล้วก็ไม่เอามาเป็นประโยชน์ สวดแล้วก็ไปตัดคลื่นของตัวเอง สวดแล้วก็ไปทำร้ายตัวเอง เสียใจ
สวดแล้วไม่เอามาเป็นประโยชน์
ถูก
ครับ
อ้าว ก็สวดแล้วดีอ่ะมีประโยชน์ก็สวดเลย
ครับ
สวดแล้วไม่ดีไปสวดทำไมอ่ะ
อ๋อ
มีคนถามหลวงตาเรื่อย บทนี้สวดแล้วเจอผีแน่นอนนะ บางคนเลิกสวด ไม่สวดแล้ว <laughs> ช่วยอะไรไม่ได้
ครับ
<laughs> เพราะผีไปจากคน
อื
<laughs> ผีมันมีทุกข์อ่ะเออเราสวดมนต์ถามว่ามันอยากได้บุญไหม
ม
มันอยากได้ยิ่งกว่าเราอีกอ่ะเพราะในโลกวิญญาณเนี่ยมันขอใครไม่ได้
อืมตายไปแล้วเขารู้เลยอันไหนมากอันไหนน้อยครับ
เฮ้ย เองทำไมไม่สวดมนต์ให้เขาล่ะหลวงปู่หลวงพ่อท่านก็จะสั่ง
ครับ
เองไปไหนเองก็สวดมนต์มัวจะคุยกัน
<chuckles>
<laughs> ใช่ไหมตุ๊
ครับ
เราอยากมีเพื่อนเยอะไหมล่ะ ไปไหนมีเพื่อนเยอะๆอนาคตมีเยอะๆไหมล่ะ ก็มาสวดพร้อมกันนี่แหละ แล้วไปไหนก็สวดตามเวลาที่เขาสวดแล้วก็แผ่ไป ช่วยเหลือเกื้อกูลนะจ้าวันนี้ภพภูมิที่ยังเกิดใหม่ๆอนาคต
ครับ
ไอ้ที่พูดเนี่ย ไม่มีใครทำหรอก เพราะลืม
ลืม
คนที่จะทำได้คือคนที่ทำประจำ ทำบ่อยๆไปไหนจะไม่ลืม พอหลวงตาสังเกตในถ้ำสังเกตทั่วไป ไปเมื่อไหร่หน้าก็เหมือนเดิมเลย สวดมนต์ในหลวงปู่เนี่ยมันหน้ามันจะต้องอ่อนนะ แต่หน้ามันแก่รู้ ผิดทาง
ครับ คือต้องยิ้มมีความสุขอารมณ์ดี
ถูก
ครับ
<laughs> ผิดแล้วฮะ <laughs> แสดงว่าไม่ได้เรื่องแล้วไปไหนมีแต่เรื่อง
<chuckles>
ไม่รู้อะสาขาไหนมีเรื่องคือสาขานั้นไม่สวดมนต์
อ๋อ
ไม่สวดมนต์พร้อมกัน <laughs> ฟันธงได้เลย
ครับ
พอไปมาหลายสาขา
อืม
ใช่ไหมตุ๊
<chuckles>
<laughs> เอาก็จริงไง
ครับ อย่างอันนี้เขาบอกว่า อย่างหลายคนที่สวดมนต์พร้อมๆกับหนูเนี่ย เขาบอกคนอื่นเขาก็ชีวิตดีขึ้น โอ้โห มีโชค มีโชค ทำไมหนูยังไม่มีหรือยังเหมือนเดิมเลยครับ
อ๋อหนูเหมือนเดิมเหรอ หนูต้องเช็คแล้ว ว่าในอดีตเนี่ย หนูบันทึกเรื่อง เรื่องทานเนี่ย มามากน้อยแค่ไหน
ครับ
หนูอาจจะหมดแล้วก็ได้
อืม
<laughs> สวด ดึงยังไงก็ไม่มา
ครับ
แสดงว่าไม่มี
<chuckles>
<laughs> อธิษฐานยังไงก็ไม่มา ดึงยังไงว่ามาแสดงว่าหมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลยต้องทำใหม่นะจ๊ะ
ครับ
ทำใหม่วันนี้ แล้วก็ทำใหม่พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆวันละบาทสองบาทสิบบาทอะไรประมาณเนี้ย ร้อยวันก็คงคง
สะค่อยๆสะสมไป
ได้เยอะละ แล้วก็อธิษฐานเอามา
ครับ
มีแล้วก็เอามาใช้ก่อน แล้วก็ทำต่อไป
อืม ครับ
ถ้าเข้าใจจริงๆนะ เพราะว่าคนเราเกิดมาโดยกรรม นะปัจจุบัน มาจากกรรมมาจากอดีต และการกระทำปัจจุบันคืออนาคต เนี่ยอธิบายให้เข้าใจเน้นๆที่ปวดเนี่ย เพราะนั้นไม่จำเป็นอย่าไปสึกเลย
<chuckles>
ถ้าไม่ติดโทรศัพท์มาถ้าติดโทรศัพท์ก็สึกเลยฮะ <laughs> สึกไปเล่น เล่นกับเขาเขาก็ให้ตังค์นะ อ้าวถ้าเล่นเก่งก็ให้ตังค์นะ
ครับ
เล่นโทรศัพท์มาเล่นเก่งเนี่ย วันเป็นล้านยังได้เลย
<chuckles>
ทำได้ไหมล่ะ คิดออกไหมคิดตามเขาทันไหม
อ๋อ ครับ
ถ้าตามทันก็โอเคได้ ได้แล้วก็ ไม่มีอะไร
<chuckles>
ตายแล้วก็ไปไม่ได้อีก
ครับ เณรถามว่าที่มาเจอกันได้มาบวชด้วยกัน หมายถึงว่าเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับหลวงตา
มนุษย์ในโลกเนี่ยมันรู้จักกันไม่มีหรอกตุ โลกเนี่ยมันมีแค่นี้แหละ
ครับ
มีมนุษย์มีข้างบนมีข้างล่างมีสัตว์เวียนไปเวียนมา <laughs> ไม่รู้จักกันไม่มี ไอ้ที่ไม่รู้จักคือมันลืม ยาวไกลแล้ว กลับหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้
โอ้
จะเจอ
ครับ
ยังไงก็เจอท่านบอก ตอนที่หลวงหลวงพ่อ บอกหลวงตาให้ สร้างรูปลักษณ์ข้ากระจายไปทั่วแผ่นดินนะท่านบอกว่า มนุษย์ในโลกเนี้ยจะเป็นประเทศไหนก็ตามไม่รู้จักข้าไม่มี
อืม
แต่มันจะลืมกันนั่นเอง
ครับ